คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะเป็นภาพชินตาที่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันนะคะกับภาพที่มีคนนั่งอยู่ท้ายหลังกระบะหรือว่าถ้าเกิดอารมณ์ดีหน่อยเนี่ยก็จะมีการยืนโต้ลมอย่างสบายใจนะคะแต่พฤติกรรมชินตาแบบนี้สุ่มเสี่ยงอันตรายเหลือเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือว่าใกล้ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคนที่นั่งท้ายรถกระบะเป็นเด็กแล้วก็นั่งอยู่ตามลำพังเหมือนเช่นคลิปนี้ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องท้ายรถนะคะคุณผู้ชมของรถที่ขับตามกระบะคันนี้ค่ะคือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ท้ายกระบะแล้วก็ใช้มือเนี่ยเกาะไว้ตรงหลังคารถแล้วก็หันหลังแบบนี้นะคะเหมือนทักทายคือน้องก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นการเล่นสนุกเพิ่มอรรถรสให้กับการโดยสารของรถกระบะนะคะที่ผ่านเส้นทางคดเคี้ยวไปมาคุณผู้ชมตามภาพแม้จะเป็นเส้นทางที่ผู้ขับอาจจะคุ้นเคยไม่มีรถสัญจรพลุกพล่านแล้วก็ไม่ได้ขับด้วยความเร็วแต่หากต้องเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นรถตัดหน้ากระทันหันหรือว่าต้องหักหลบสิ่งกีดขวางหรือ
ครับ อืม
อืม
ว่าการเหวี่ยงตัวของรถเนี่ยก็อาจจะส่งผลเกิดอันตรายที่รุนแรงได้นะคะ
ครับ
จนสามารถทำให้ผู้ที่อยู่ท้ายรถกระบะกระเด็นออกมาจากรถได้ซึ่งกรณีนี้ก็เคยมีการนำเสนอมาก่อนด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมหากกำลังนั่งหรือว่ายืนโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังเนื่องจากรถกระบะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้โดยสารให้นั่งท้ายรถนะนะคะก็จะไม่มีที่ให้จับยึดเกาะไว้อะค่ะคุณผู้ชมก็นำเรื่องนี้มาเตือนภัยกันทีนี้หากจำเป็นที่จะต้องให้เด็กนั่งท้ายรถกระบะก็ต้องมีผู้ใหญ่นั่งกำกับไม่ให้ลุกยืนหรือว่าไปนั่งในจุดเสี่ยงไม่ทำตัวสูงกว่าขอบกระบะเพราะว่าการเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการชนนะคะแต่มีสาเหตุมาจากการตกจากรถกระบะที่รถเนี่ยตกหลุมหรือว่าการที่รถเนี่ยหักหลบกระทันหันหรือลมพัดแรงๆจากการวิ่งผ่านของรถคันใหญ่ๆโดยท่าที่ทำให้ตกจากรถมากที่สุดมีอยู่สามท่าค่ะท่าแรกก็คือนั่งท้ายกระบะเนี่ยแหละที่ไม่ระวังสองก็คือนั่งขอบกระบะค่ะและสามยืนขณะโดยสารบนรถกระบะนะคะซึ่งก็เป็นท่าที่หลายคนเนี่ยนิยมส่วนมากเลยแต่ไม่ว่าจะระวังแค่ไหนการนั่งท้ายรถกระบะก็มีอันตรายกว่าการที่จะนั่งในห้องโดยสารแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยเราก็นำเรื่องนี้มาเตือนภัยกันนะคะ
อืม อืม
จริงๆตอนนี้มันมีกฎหมายออกมาห้ามนั่งท้ายกระบะไปแล้วนะครับ
อันตรายนะ
อืม
ครับ
ถ้าในอดีตที่ผ่านมาผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ยืนแบบน้องๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
เวลาไปเราก็ไปยืนท้ายกระบะแล้วจับไว้ แต่นั่นในอดีตไม่มีกฎหมายบังคับใช้
อืม
แต่ณตอนนี้กฎหมายบังคับใช้เรียบร้อยว่าถ้านั่งท้ายกระบะแบบนี้ก็จะมีโทษมีความผิดด้วยนะครับ
อืม กฎหมายก็ต้องว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้อง
ช่วยกันดูแล
ต้อง ดูแล
ใช่
อย่างใกล้ชิดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อันตรายอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบเลย
อืม
เวลานั่งอยู่ท้ายกระบะแบบนี้นะฮะ